ถึงวันที่ 3 กันแล้ว วันนี้นะคะจะมาสอนใช้คีย์เวิร์ดนะคะในการหา ref วาดรูปฟิงโอเค ตอนนี้เราอยู่ใน Pinterest แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลองหาคีย์เวิร์ดคำที่พูดเมื่อกี้ให้ดูเนาะพี่ Saimai จะทำเป็น character LINE และอยากได้ ref น่ารักเยอะๆอ่ะเราเขียนไปก่อนว่าสติกเกอร์ไลน์คีย์บอร์ดอยู่ไกลจัง นี้เราอยากได้เฉพาะหน่อยเป็นกระต่าย Ref สติกเกอร์กระต่ายขึ้นมาให้เราเต็มเลยเห็นไหมคะ สามารถ search ได้ทั้งคำภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลย โดยใน Pinterest เนี่ยพี่ Saimai จะแอบแถมให้นะคะ สมมติว่าเราอยากได้แนวนี้เลยนะ แบบมีตัดเส้นอย่างเงี้ย เราไปกดที่เป็นรูปแว่นขยายนะคะ ด้านล่างเห็นไหมคะ มันจะมีขึ้นแบบว่าเป็นแนวเดียวกันเลยก็คือเป็นคาเฟ่สัตว์แล้วก็กระต่ายก็จะขึ้นมาให้อย่างนี้เลย แล้วก็สามารถดูเป็น reference ในการวาดรูปได้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากดูตัวอย่างเพิ่มเติมสามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ Saimai ด้วยนะคะ มาเรียนรู้การวาดรูปง่ายๆไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย